สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรินก็จะพามาพบกับรถคันใหม่ ที่เพิ่งมาถึงโชว์รูมเราสดสดร้อนร้อนๆเลย ซึ่งก็คือคันนี้นั่นเองค่ะ Porsche Macan สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ที่สำคัญเลยสีนี้นะคะ โดนใจมากๆ มันเป็นสีที่หายากแล้วเป็น rare item แล้วตอนนี้นั่นก็คือสี Miami Blue นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะรินจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าคันนี้เนี่ยสวยยังไงแล้วมีดียังไงกันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ดูรวมๆแล้วคือสวยมากนะคะ ไฟตัวนี้นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็รมดำด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะมี Porsche Dynamic System ด้วยนะคะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็น ร้อยยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เป็น nine one one Turbo Wheels นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ ตัวนี้จะมีเบรกคาลิเปอร์สีดำนะคะ อยู่ด้านในดูคมเข้มนะคะ แล้วก็ตัดกับสีฟ้าสดใสด้านนอกมากๆค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็น side skirt สีดำแบบนี้เลย ต้องบอกว่าหล่อมากคือแต่งมาให้แล้วนะคะ ส่วนไฟข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Sport Design นะคะ เป็นสีดำครึ่งล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น High Gloss ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมี Tailpipe ทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้แต่งอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทรงยาวเลย แล้วก็จะมีคำว่า Porsche Macan อยู่ด้านหลังด้วยค่ะ ซึ่งบ่งบอกเลยว่าขับไปทางไหนคนรู้แน่นอนว่าขับรถอะไรค่ะ ภายในคันนี้นะคะก็จะมีสี Standard Black นั่นเองค่ะ เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะ สิบแปด way นะคะ มาพร้อม Memory Package สอง seat ด้วยกันค่ะ พวงมาลัยนี่ต้องบอกเลยว่าเท่สไตล์ Porsche เลยนั่นเองนะคะ มีโลโก้นะคะ บุอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Multi Function นั่นเองค่ะ สามารถควบคุมเสียง ควบคุมการรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ควบคุม option ตรงหน้าปัดตรงนี้ แล้วก็รวมถึง Sport Chrono ได้จากตัวพวงมาลัยนี้เลยค่ะ และเกียร์ของคันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ เจ็ด Speed พี ดี เค ที่เบาและทำให้ง่ายต่อการขับขี่มากๆเลยค่ะ ภายในรถคันนี้นะคะ ก็ยังมี Wireless Charging แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี อยู่ภายในตรงนี้ด้วยนะคะ และเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า top form สุดๆค่ะ คันนี้นะคะมากับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของคันนี้นะคะก็คือ Seat Belt นั่นเองค่ะ Seat Belt คันนี้นะคะมาเป็นสี Miami Blue ตรงกับสีรถเป๊ะๆเลย ต้องบอกเลยว่าสวยโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ปกติแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเป็น Seat Belt สีแดง สีดำนะคะ แล้วแต่รุ่นกันไปแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่ามาแบบสวยจึ้งมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่ามัน match กับสีรถข้างนอกจริงๆค่ะ ภายในนะคะก็จะมี Sport Chrono นะคะ ตรงนี้เลยต้องบอกเลยว่าสาย Porsche เนี่ยจะพลาดไม่ได้กับตัว option นี้นะคะสำหรับ Macan คันนี้นะคะ ก็มาพร้อม Panoramic Sunroof นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าขับแล้วสบายตามากๆ ถ้าเราจะขับไปเที่ยวตามภูเขาทะเลต่างๆนะคะ แต่ถ้าเราร้อนนะก็สามารถติดฟิล์มเพิ่มได้หรือว่าจะปิดเฉดเฉยๆก็ได้นะคะ เพราะคันนี้นะคะ ตัวนี้มีเฉดมาให้เราด้วยนะคะ ความปลอดภัยคันนี้นะคะ ก็จะมากับตัว Lane Change Blind Spot กล้องถอยหลัง แล้วก็ตัวกล้อง Surround นั่นเองนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเบนซิน สองพัน นะคะ แล้วก็ความเร็วนะคะจะอยู่ที่ สอง ร้อยหกสิบห้า แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ บอกว่าเป็น Porsche เนาะยังไงก็ต้องขับสนุกอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถดีๆ รถที่อยากจะเอาไปขับแล้วใครก็เหลียวหลังมองนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ Porsche Macan สองพันยี่สิบสาม ค่ะ